ต่อกันที่ร้อยเอ็ด ลงนามถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในวันคล้ายวันประสูติ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา เช้าวันนี้เมื่อเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที นายภูสิทธิ์สมจิต ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมด้วย นางดนิตาสมจิต นายกเหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ด นายชนะชัชวาลวงศ์ นายสนองดลประสิทธิ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเจ็ด ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ด ปลัดจังหวัดร้อยเอ็ด และหัวหน้าส่วนราชการ ร่วมลงนามถวายพระพร สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อแสดงความจงรักภักดี และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ที่บริเวณห้องโถงชั้นหนึ่ง ศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ด โดยกิจกรรมประกอบด้วยพิธีถวายความเคารพ และลงนามถวายพระพร สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา และจากนั้นได้เยี่ยมชมนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ ผ้ามัดหมี่ลายขอ เจ้าฟ้าหญิงสิริวัณณวรี เพื่อเผยแพร่พระอัจฉริยภาพด้านการออกแบบเครื่องแต่งกาย สิ่งทอ และการอนุรักษ์ผ้าไทย ซึ่งจัดแสดงระหว่างวันที่ ห้าถึงแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่บริเวณห้องโถงชั้นหนึ่ง ศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ด สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ทรงมีพระกรุณาธิคุณ พระราชทาน แบบลายผ้าแก่ช่างทอผ้า ชื่อลาย ผ้ามัดหมี่ลายขอเจ้าฟ้าหญิงสิริวัณณวรี ผ่านอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชน ซึ่งสื่อความหมายถึงการส่งมอบความรักและความสุขให้แก่ชาวไทยทุกคน และพระราชทานพระอนุญาตให้กลุ่มทอผ้าทุกกลุ่ม สามารถนำไปใช้ทอผ้าผลิตผ้าได้ ด้วยพระอัจฉริยภาพของพระองค์ ทอและการอนุรักษ์ผ้าไทยให้เป็นที่ประจักษ์ ทั้งทรงมุ่งมั่นสืบสานศิลปะวัฒนธรรม ภูมิปัญญาหัตถกรรมไทย ให้ดำรงอยู่อย่างยั่งยืน อีกทั้งทรงพระราชทานลายผ้าบาติกสามลาย ปาเต๊ะร่วมใจเทิดไท้เจ้าหญิง ท้องทะเลไทย และป่าแดนใต้ เพื่อเป็นการเพิ่มคุณค่าและมูลค่าของผลิตภัณฑ์ผ้าไทย ให้มีความร่วมสมัย สามารถก้าวสู่ระดับสากล เพื่อวิถีชุมชนที่ยั่งยืน เกิดการสร้างงานสร้างรายได้ และสร้างความเข้มแข็งแก่ชุมชนเศรษฐกิจฐานราก อันเป็นพลังที่จะสืบสานความเป็นไทยให้คงอยู่สืบไป
รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด นายชนะ ปลัดจังหวัดร้อยเอ็ด รองผู้อำนวยการรักษา สำนักงานจังหวัดร้อยเอ็ด ราชกัญญาทั้งหมด ตรง ถวายความเคารพ ครับ แต่พระพร้อมครับ พระราชทาน แบบสิริวัณณวรี ผ่านอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนครับกลุ่มทอผ้าทุกคน ทุกเทคนิคสามารถนำไปใช้ทอผ้าผลิตผ้าได้ ด้วยพระอัจฉริยภาพของพระองค์